สาวอเมริกันนิยมบั้นท้ายใหญ่ แต่หลายรายใช้บริการหมอเถื่อน ฉีดสารพิษจนอาการปางตาย เศรษฐีแคลิฟอร์เนียผุดไอเดียแบ่งรัฐออกเป็นหกส่วน เพราะไม่อยากอุ้มชุมชนคนจน ร้านอาหารสำหรับคนโสดกำลังมาแรง จัดโต๊ะเดี่ยวเอาใจคนไร้คู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสโลกนะครับ เรื่องราวของคนที่อยากจะสวยอยากจะหล่อนะครับ แล้วก็ไปทำศัลยกรรมเนี่ยจนถึงกับว่าบางทีตัวเองเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
บางคนนี่อาการนี้ปางตายเลยนะครับ
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าการทำศัลยกรรมหรือว่าฉีดสารพิษเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันเป็นพิษกับร่างกายนะครับตอนนี้ก็มีเยอะแยะเลย
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างล่าสุดเราก็เพิ่งได้ยินมานะครับ นั่นก็คือนักศึกษาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไป
ค่ะ
ฉีดสารที่เขาเรียกว่ากลูตาไทโอนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีมีผิวขาวใสสวยกระจ่างอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้อาการเธอก็เป็นตายเท่ากันเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถือว่าอันตรายมากๆเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ยังไม่รู้สึกมาไม่รู้สึกตัวมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
แล้วถ้าเราย้อนหลังกลับไปนะครับ เราก็จะได้ยินข่าวทำนองนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
บางคนโชคดีหน่อยก็แค่เอ่อเหมือนว่าเจ็บหนักนะครับ แล้วก็เสียโฉมไปแค่นั้นเอง
ค่ะ
บางคนที่ที่โชคร้ายหน่อยก็เสียชีวิตไปเลย
อืมค่ะ
นะครับ
แต่เรื่องรักสวยรักงามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆอะนะคะ
อืม
ใครๆก็อยากจะสวยอยากจะหล่อกันทั้งนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนประเทศอะไรน่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าตรงไหนที่บกพร่องหรือว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบใจเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยก็ไปให้คุณหมอศัลยกรรมเขาแก้ไข
ใช่ครับ
ปัญหาจุดบกพร่องตรงนั้นนะคะ เขาบอกว่าในบ้านเราเนี่ยศัลยกรรมที่เป็นที่นิยมมากที่สุดเลยก็คือการศัลยกรรมจมูกนั่นเองค่ะเพราะใครๆเขาก็บอกว่าทำง่ายใช้เวลาแป๊บเดียว
อืม อืมครับ อืม
พักฟื้นก็แป๊บเดียวแล้วก็ดูไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆก็ขึ้นชื่อว่าศัลยกรรมก็อันตรายหมดนั่นแหละนะคะ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ตอบรับก็แย่เหมือนกันนะคะ
นะน่ากลัวนะ ครับเอาของแปลกปลอมเข้าไปในตัวนั่นเองนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องของคนไทยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าจมูกของเราอาจจะเหมือนไม่ค่อยโด่งเหมือนฝรั่งเขา
ค่ะ อืม
สักเท่าไหร่ แต่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเรื่องจมูกนี่เขาไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นฝรั่ง
ค่ะ
แต่เขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องบั้นท้ายนะครับ
อืมทำไมล่ะคะ
เขาบอกว่าบั้นท้ายเขาเนี่ยมันเล็กไปหน่อยนะ
ยังเล็กอยู่อีกเหรอคะ
อะไรอย่างนี้ ใช่ครับ เขาบอกว่าอยากจะได้บั้นท้ายที่กลมกลึงใหญ่โตหน่อยนิดหนึ่งนะครับที่
<chuckles> อืมเหมือนเจนนิเฟอร์โลเปสอย่างงี้
อ่าทำนองนั้นที่คนสมัยก่อนสมัยผมนี่แหละ
ค่ะ
เขาเรียกว่า สะโพกสุดเสียงสังนะครับหรือว่าบั้นท้ายดินระเบิดอะไรทำนองนั้นนะครับอ่าก็ไปทำกันนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าสาวที่มีก้นหรือว่าบั้นท้ายที่กลมกลึงแล้วก็ใหญ่นะครับเป็นที่ต้องตาของชายหนุ่มนั่นเองนะครับซึ่งเทรนด์นี้ที่นิยมที่กำลังเป็นที่นิยมนี้นะครับว่ากันว่ามีอิทธิพลเนี่ยมาจากแนวดนตรีที่เรียกว่าฮิปฮอปนั่นเองดนตรีแบบนี้เนี่ยเขาจะเวลาทำมิวสิกวิดีโอหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะมีสาวๆมาเต้นให้ดูแล้วสาวๆแต่ละคนนี่บอกโอ้โหบั้นท้ายนี่แบบ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ใหญ่นะครับใหญ่
อืมค่ะ
ใหญ่มากพอสมควรแล้วเวลาเต้นนี่เขาบอกน่าดูจังเลยนะครับเขา
อ๋อค่ะ
สาวๆอเมริกันเนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากจะได้ก้นแบบนี้แหละบั้นท้ายแบบนี้อืมครับ
อืมค่ะแล้วก็ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยแหละค่ะที่สาวๆชาวอเมริกันเขาก็เลยนิยมการมีบั้นท้ายใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าการทำสัญญสัญญศัลยกรรมนะคะขออภัยค่ะ
อืม ศัลยกรรมอืมครับอืม
หรือว่าแม้แต่ว่าฉีดสารต่างๆ เช่นสารซิลิโคนเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่ามีราคาแพงมากๆเลยนะคะ
อืมครับ
ทำทีเนี่ยเป็นหลักแสนกันเลยทีเดียวนะ
โอ้โห
ผู้หญิงหลายคนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอยากสวยราคาประหยัดค่ะ
ครับ
ก็เลยหันไปหา
อืม
หมอตัวปลอมนะคะ ก็คือไม่ใช่แพทย์จริงๆนะคะ
หมอเถื่อนนั่นเองอืมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอ้างตัวเองว่าเป็นแพทย์ที่สามารถที่จะเนรมิตรังสรรค์ตูดอันที่
<laughs> ก้น
<laughs> ก้นที่ใหญ่โตบั้นท้ายที่ใหญ่โตนั้นนะคะ
บั้นท้ายอืม ครับ
ให้กับสาวๆได้นะคะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าโดยที่เสียค่าใช้จ่ายในหลักพันเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหจากหลักแสนนะครับลงมาเหลือหลักพันได้ก้นได้ก้นที่กลมกลึงพอๆกันว่าอย่างนั้นนะครับอ่าแล้วก็ด้วยความที่อยากสวยแบบอยากอยากสวยแบบไม่คิดหน้าคิดหลังนี่เองนะครับสาวๆจำนวนมากก็เลยหลงเชื่อบรรดาหมอเถื่อนพวกนี้แหละนะครับแล้วก็ยอมให้หมอกำมะลอพวกนี้ฉีดอะไรก็ตัวเองก็ไม่รู้นะครับเข้าไปในบั้นท้ายของตัวเองอย่างเหยื่อสาวรายหนึ่งครับเธอออกมาสารภาพนะครับบอกว่าเธอเนี่ยสนใจเธอทำงานมันเป็นเหมือนแบบขายพวกแบบเรือนร่างนิดหนึ่งเป็นนักเต้น
ลงมาสู่หลักพันใช่ค่ะ ค่ะ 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 อืมอืมค่ะ
นะครับในบาร์นั่นเองนะครับเธอบอกว่าแหมอยากจะมีก้นสวยๆนะครับเธอก็เลยไปปรึกษาหมอปรากฏว่าหมอเนี่ยก็ฉีดสารเข้าไปนะครับซึ่งเธอก็ถามว่าเนี่ยฉีดอะไรให้เธอหมอก็พูดมาเลยครับเป็นศัพท์แพทย์
ค่ะ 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 ค่ะ
งงเลยครับบอกเอออะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเออของแพทย์ก็คงจะดีก็ยอมให้ฉีดนะครับปรากฏว่าพอฉีดเข้าไปครั้งแรกเนี่ยโอ้โหถูกใจมาก
ค่ะ
เธอบอกก้นเธอนี่บวมเป่งขึ้นมากลมกลึงสวยงามมากจริงๆนะครับเธอบอกโอ้โหคุ้มค่าเหลือเกินเสียเงินแค่ไม่กี่พันบาทนะครับแต่พอหลังจากนั้นครับเธอบอกเอ๊ะ
อืม ค่ะ
อยากจะได้เพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับก็เลยเรียกหมอให้มาฉีดอีกเธอฉีดไปอีกสองครั้งรวมเป็นทั้งสิ้นสามครั้งนะครับแต่พอครั้งที่สามนี่แหละครับเกิดเรื่องเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก้นเธอแทนที่จะกลมกลึงอย่างที่ต้องการเนี่ยเริ่มเหี่ยวย่นนะครับคล้อยลงมาเนื่องจากไอสารที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันไม่อยู่ตัวนะครับมันก็ห้อยลงมาโอ้โหตอนนี้ก้นก้นเธอจากที่ว่าขาวเนียนขออภัยนะครับก็คือจากสวยๆเนี่ยเหี่ยวย่นลงมาแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีด้วยนะครับเป็นสีคล้ำๆจะทำอะไรก็ลำบากและตอนนี้ป่วยเลย
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อื ม ค่ะ หญิงคนนี้นะคะเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเธอก็ไม่กล้าไปหาหมอนะคะ
อืม
เพราะว่าเธอเนี่ยได้ไปหาหมอเถื่อนมานั่นเอง จะไปบอกหมอว่า
อืมอายเหมือนกันนะอืมครับ
ใช่ค่ะจะไปบอกหมอว่าฉันไปทำเถื่อนมาเนี่ยก็กระไรอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ได้แต่ใช้ชีวิตอย่างทรมานไปเรื่อยๆนะคะจะนั่งก็ไม่ได้จะเดินก็ไม่ค่อยจะถนัดนะคะ
อืม ครับ
ชีวิตประจำวันเนี่ยก็ได้แต่ให้ลูกสาวเนี่ยคอยช่วยเหลือ หยิบจับนู่นดึงนี่พาไปนั่นหน่อยอ่านี่หน่อยนะคะเขาบอกว่าจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะคะ
พาเข้าห้องน้ำบ้างอืมครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ อาการหนักมากขึ้นจนถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นไปเลยทีเดียว
โอ้โห ครับผม
ก็คือเกือบจะเสียชีวิตเลยนะคะ แต่ว่าเคราะห์ยังดีค่ะที่ลูกสาวของเธอเนี่ยนำเธอส่งโรงพยาบาลได้ทันค่ะ
อืม โอ้โห
โอ้ยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วนะคะนี่
รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะครับเรื่องนี้พอแดงขึ้นมานะครับรู้ถึงหูตำรวจตำรวจก็ไปตามมาเลยครับจับตัวเจ้าหมอกำมะลอคนนี้มาก็สารภาพเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถูกตัดสินจำคุกไปเป็นเวลาหนึ่งปีแต่สิ่งที่คุณหมอรายคุณหมอปลอมรายนี้
ค่ะ
สารภาพกับตำรวจเนี่ยโอ้โหเล่นเอาช็อกกันเลยตกตะลึงกันไปทั่วเลยนะครับเขาบอกว่าสารที่เขาใช้ฉีดให้กับลูกค้าเนี่ยมีหลายแบบแต่ละอย่างนี่แบบต้องบอกว่าไม่สมควรจะเข้าไปอยู่ในร่างกายของมนุษย์เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับปูนซีเมนต์
ค่ะ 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 หือ
ฉีดเข้าไปนะครับกาวนะครับแล้วก็ไม่ใช่กาวธรรมดาด้วยเขาเรียกว่า
ปูนซีเมนต์ ค่ะ
super glue ที่คนไทยเนี่ยรู้จักกันดีเลยกาวตาช้าง
อื้อฮือ ค่ะ
ปกติเวลาเราใช้เนี่ยเวลากาวติดนิ้วติดมือนิดเดียวเนี่ยโอ้โหแกะกันเป็นวันๆเลยนะครับไม่ยอมออกล้างยังไงก็ไม่ออกนี่ฉีดเข้าไปในก้นนะครับ
แกะยากมากเลยนะคะ ค่ะ อื้อฮือ
โอ้โหเข้าไปติดอยู่ในก้นอย่างนั้นนะครับแกะไม่ออกละนะครับหรือแม้กระทั่งยาแนวนะครับอันนี้ช่างก่อสร้างช่างพวกเวลาปูห้องน้ำเนี่ยจะรู้จักดีก็คือเวลาเราปูกระเบื้องเนี่ยจะต้องมียาแนวนะครับเป็นสีขาวๆเนี่ยเอาอันนี้แหละครับฉีดเข้าไปในก้นให้กับคนไข้
ค่ะ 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 อื้อฮือ
โอ้โหนึกว่าคนก้นคนไข้เป็นกระเบื้องหรือเปล่านะครับ
<chuckles> นั่นสิคะ ประหลาดจริงๆ
น่ากลัวจริงๆนั่นน่ะสิครับผม
เหมือนสร้างบ้านเลยนะคะ ค่ะแล้วก็เราก็ยังมีสถิติที่แสดงให้เห็นนะคะว่าคนอเมริกันเนี่ยเขานิยมไปเสริมความงามด้วยวิธีศัลยศัลยกรรมมากขึ้นแค่ไหนนะคะ
อืม ครับผม
อย่างในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยมีสาวๆเขาบอกว่าไปขอให้หมอทำบั้นท้ายให้ใหญ่เนี่ยมากขึ้นถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด รายนะคะก็คือเพิ่มขึ้นถึง
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพัน นะคะ
อืมครับ
แต่ว่านี่ค่ะเป็นเพียงตัวเลขอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะคะคุณอิทธิเดช
อืม ครับ
ไม่รวมตัวเลขสาวๆที่ไปให้หมอเถื่อนทำหรือว่าทำกันแบบผิดกฎหมายด้วยนะคะก็
อืม อืมไปแอบทำไม่นับอันนี้เป็นทำแบบกับหมอจริงๆที่ถูกกฎหมายนะครับ
ไม่นับค่ะ
สองพัน
ใช่ค่ะ
กว่ารายเขาบอกว่าน่าจะเป็นหลักหมื่นด้วยซ้ำไปนะครับที่ทำ
อืมใช่ค่ะ
ก้นก้นใหญ่แบบนี้นะครับส่วนการทำศัลยกรรมคือถ้าเกิดเขาบอกว่านับท่อนล่างเลยท่อนล่างเลยทั้งหมดนะครับของบรรดาสาวๆเนี่ยก็คือเช่นการทำให้ขาเรียวนะครับทำบั้นท้ายใหญ่ทำสะโพกให้กลมกลึงหรือว่าผ่าตัดกระชับหน้าท้องนะครับเขาบอกว่ามีคนเนี่ยไปทำมากถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับเพิ่มขึ้นจากปี สองพัน เนี่ยมากถึง สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
อื้อฮือค่ะ
สามพัน กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับแล้วถ้าเกิดเราจำเพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับก็คือการผ่าตัดยัดไขมันคราวนี้เป็นไขมันมนุษย์นะครับยัดเข้าไปในบั้นท้ายเพื่อให้บั้นท้ายใหญ่เนี่ยเขาบอกมีสาวๆชาวอเมริกันใช้วิธีนี้มากถึง
ค่ะ
เก้าพันเเก้าร้อยเก้าสิบสาม คน
โอ้โฮค่ะ
เยอะมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าวิธีนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด เนื่องจากว่าเป็นของที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์เราอยู่แล้วไขมันอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ร่างกายของเราก็อาจจะไม่ต่อต้านเท่าไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับการทำศัลยกรรมเสริมความงามในสหรัฐนะคะ จะเป็นที่นิยมมากๆค่ะในหมู่สาวๆที่อาศัยตามเมืองใหญ่ๆนะคะ
อืมครับ
อย่างเช่นมหานครนิวยอร์กนะคะ นครลอสแองเจลิสนะคะ ไมอามี่ หรือว่าเท็กซัสนะคะ แล้วก็ซึ่งแน่นอนว่าคดีเกี่ยวกับหมอเถื่อนที่ฉีดสารพิษเนี่ยก็มากขึ้นตามไปด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งแพทย์ๆเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเตือนว่าอยากให้สาวๆหรือแม้แต่หนุ่มบางคนเนี่ยที่คิดอยากจะเสริมสวยเสริมหล่อกันนะคะ เขาบอกว่าให้คิดให้ดีเถอะนะคะว่า
อืมครับ
ถ้าจะทำเนี่ยก็ไปทำกับหมอที่อยู่ตามโรงพยาบาลดีกว่าอย่ามาทำกับหมอเถื่อนเลยนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเจอหมอเถื่อนเนี่ยเขาฉีดอะไรเข้าไปสู่ร่างกายเราก็ไม่รู้เนี่ยอย่างปูนซีเมนต์ที่คุณอิทธิเดชว่านะคะหรือว่ากาวตาช้างอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่านั่นก็หมายความว่าคุณกำลังใส่ระเบิดเวลาเข้าไปในร่างกายของเรานะคะแล้วก็รอเพียงว่ามันจะระเบิดออกมาเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อืม ใช่ครับ อืม อืม ครับ อือหือเขาเปรียบเทียบ
ก็คือเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆเลยอะเนาะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหมอเถื่อนเนี่ยแทบจะทุกรายเลยนะครับไม่รอดเลยนะครับเหยื่อนี่ป่วยบ้างเสียชีวิตบ้างนี่เราได้ยินกันมาเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
อืมเอาไงก็ระวังกันหน่อยหนึ่งนะครับนะครับเรื่องความสวยความงามก็เข้าใจแหละทุกคนก็อยากจะสวยอยากจะหล่อนะครับอืมเอาละครับช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งชาวอเมริกันนะครับเขาบอกว่าเขามีแนวคิดจะแบ่งแคลิฟอร์เนียออกเป็นหกรัฐเขาบอกเป็นรัฐเดียวไม่ชอบเป็นหกรัฐเหตุผลเขาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาติดตามกันสักครู่ครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ